เรื่องผีผี เรื่องจอมคาถา ประพันธ์โดย ฟ้าใสไอรดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 8 ตอน ผีผู้หญิงผมยาว คณะแพทย์อาสาตั้งโต๊ะทำการรักษาชาวบ้านที่มารอตรวจร่างกายตามที่ทางวัดได้แจ้งแก่กำนันโลหิต ซึ่งกำนันได้ช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ และได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ชาวบ้านพากันอุ้มลูกจูงหลานมารอตั้งแต่ตะวันยังไม่ทันโผล่พ้นขอบฟ้า ศักดากับลูกทีมทั้งสามทำหน้าที่ด้วยความขยันขันแข็ง ไม่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใด แม้แต่น้ำทิพย์ผู้ที่เรื่องมากที่สุดในกลุ่ม กลายเป็นว่ายิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายชาวบ้านอย่างเป็นกันเอง เธอเห็นความทุกข์ยากของผู้อยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วอดสงสารไม่ได้ เราแทบไม่เชื่อเลยว่าชาวบ้านจะอัตคัดขนาดนี้ ดูพี่คนนั้นสิ เสื้อผ้าเก่ามาก เกือบจะขาดอยู่แล้ว รองเท้าก็ไม่ใส่ อุ้มลูกมาด้วย ผอมก็ผอม สงสัยจะเป็นโรคขาดสารอาหาร น้ำทิพย์กล่าวด้วยความสงสาร เราก็ต้องให้วิตามินบีรวม ให้เด็กไปกินนะ จัดเป็นชุดเอาไว้แล้วนี่ แล้วจดชื่อยาเอาไว้ ให้แม่เด็กไปซื้อที่อนามัยก็ได้ ศักดาบอกแก่ลูกทีมคนสวย เขาจะซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้ คนที่ไม่มีเงิน เขาจะไม่ใส่ใจตรงนี้หรอก เก็บไว้ซื้ออาหารดีกว่า ลัดดากล่าวบ้าง จากที่ผ่านมา เธอรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของชาวบ้านที่มีแต่ความยากจน เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นมีค่า เก็บเอาไว้ใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็น เรื่องวิตามินหรืออาหารเสริม ตัดออกไปได้เลย ซึ่งปัญหาตรงนี้ไม่มีใครแก้ได้ นอกจากช่วยตัวเองให้รอดพ้นจากความอดอยาก ด้วยการทำงานรับจ้างให้ได้เงินมากที่สุด พวกเขาเอาแรงเข้าสู้เพื่อเงิน ไม่สนใจว่าร่างกายจะอ่อนล้าแค่ไหน ลูกของพี่เป็นโรคขาดสารอาหาร จะต้องให้กินเนื้อ นม ไข่เยอะๆ รวมทั้งผลไม้และผักสดด้วยนะจ๊ะ ลูกฉันไม่กินผักผลไม้ ส่วนนมก็ไม่มีเงินซื้อให้กินหรอกจ้า ถ้าพอจะเจียดเงินไปซื้อวิตามินบีรวม ให้ลูกกินบ้างนะจ๊ะ เด็กจะได้สมบูรณ์แข็งแรง ไม่อ่อนแอ ส่วนพี่ก็ต้องทำเพื่อลูกให้มากๆ ขอบคุณมากนะหมอ เสียงเบาๆดังจากริมฝีปากจีบเป็นรอยย่นใบหน้าตอบก้มลงซ่อนแววตาแห่งความอายเอาไว้นางรู้ดีว่าเลี้ยงลูกไม่ได้คุณภาพเพราะไม่สามารถหาเงินมาซื้อของดีๆให้ลูกกินได้คนต่อไปค่ะมีอาการอะไรคะอุ๊ยสวัสดีครับหมอผมกำนันโลหิตสวัสดีค่ะกำนัน น้ำทิพย์ไหว้กำนันสิจ๊ะ สวัสดีค่ะกำนันไม่น่าเชื่อว่าที่นี่กำนันยังดูหนุ่มมากเลย น้ำทิพย์แกล้งพูดเอาใจไปอย่างนั้นเองแต่กำนันโลหิตกลับคิดว่าเป็นเรื่องจริงเขายิ้มกว้างมองน้ำทิพย์ด้วยสายตามากด้วยความหมายหัวใจคนแก่เต้นแรงทำตากลุ้มกลิ่มแสดงความพึงพอใจออกมา แต่สองสาวหาได้สนใจแต่อย่างใดเพราะวุ่นอยู่กับชาวบ้านที่เข้าคิวมารอรับการตรวจศักดากับเอกก็ยังคงทำหน้าที่ด้วยความขยันขันแข็งผมขอเลี้ยงอาหารเที่ยงนะครับหมอขอบใจนะกำนันความจริงทางวัดก็ได้จัดเตรียมอาหารเอาไว้แล้วหลวงพ่อครับผมจะเอาอาหารมาเสริมแล้วจะกินด้วยครับอีกสักพักลูกชายก็จะมาดูแลความเรียบร้อยให้ด้วยครับเพียงแค่กำนันเอ่ยว่ามีลูกมาด้วยชาวบ้านที่อยู่ในที่นั้นต่างพากันทำท่าตกใจเพราะรู้นิสัยของเหิมดีว่าเป็นคนอย่างไรหากว่าเจอสาวสวยสองคนคงเป็นต้องเกิดเรื่องแน่ป่านนี้ไอ้เหิมมันไม่เมาแปะไปเลยหรือกำนันชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นทำให้กำนันโลหิตไม่พอใจอ้าวทำไมพูดอย่างนั้นล่ะตาย้อยถึงมันจะเมาแต่ก็ไม่ได้กินบนหัวแกนี่นะเอาละเอาละค่อยๆพูดค่อยๆจาก็แล้วกันเรื่องแค่นี้เองกำนันนี่หมอศักดากับหมอเอกเจ้าอาวาสแนะนำแพทย์หนุ่มทั้งสองเพราะกลัวว่ากำนันโลหิตจะทำร้ายลูกบ้าน สวัสดีครับผมดีใจที่หมอมาดูแลหมู่บ้านเล็กๆลำบากหน่อยนะครับเรื่องน้ำไฟฟ้าผมเดินเรื่องขอไปแล้วอีกไม่นานก็จะสำเร็จยังดีนะที่มีถนนราดยางแล้วไม่ว่ากำนันจะพูดเอาความดีใส่ตัวอย่างไร หาได้มีผู้คนสนใจไม่ในเมื่อมีชาวบ้านมารอรับการตรวจเพิ่มมากขึ้นทุกทีแต่ละคนทำงานจนมือเป็นระวิง ไม่มีเวลาแม้แต่จะดื่มน้ำกำนันโลหิตหงุดหงิดที่ลูกชายจอมเสเพไม่มาเสียทีจึงสั่งให้ลูกน้องไปตามบอกให้มารับประทานอาหารกลางวันที่นี่ ขณะเดียวกัน เหิมกับก้อน ลูกน้องคนสนิทกำลังด้อมด้อมมองมองอยู่หน้าบ้านของปู่หาญ หาช่องทางที่จะแอบดูบทลักของคนแก่กับเมียสาว เชื่อว่าจะต้องมีอะไรกัน จะดีหรือ ถ้าปู่หาญรู้เข้า เราจะเสียนะพี่ ไม่เป็นไรหรอกนะไอ้ก้อน เราก็อ้างว่ามาหาปู่ เห็นแกปิดบ้านทั้งวันทั้งคืน กลัวจะเป็นอะไรไป แค่นี้ปู่ก็โกรธไม่ลงหรอกวะ ทั้งที่ความจริง พี่อยากดูเรื่องแบบนั้น ใช่ไหมล่ะ <laughs> ลูกน้องคนสนิทหัวเราะลงลูกคออย่างชอบใจ คนเป็นพี่ถึงกับกัดกรามกล้วม ยกเท้าขึ้นร่า ทำท่าจะถีบ แต่ก็ต้องยั้งเอาไว้ เมื่อได้ยินเสียงครางเบาๆ จากหญิงสาวดังออกมาจากห้องนอนของปู่หาญ สองหนุ่มมองตากันทันที ได้เรื่องแล้วเว้ยไอ้ก้อน คนแก่แผงฤทธิ์แล้วเว้ย ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ ฉันขอดูหน่อยสิ เบาๆ อย่าให้แกรู้ เดี๋ยวก็อดเห็นของดี กูก็อยากรู้เหมือนกันว่า บทรักของปู่จะเหนือกว่ากูไหม นางชบา มันถึงติดหนับขนาดนั้นน่ะ เอาเลยพี่ ค่อยๆย่องเข้าไป สอดส่องสายตา มองเข้าไปตามช่อง เอ๊ะ ทำไมบ้านหลังนี้ มันถึงสร้างอย่างแน่นหนาอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ เงยหน้าขึ้นมาสิ เสียงเย็นๆจากผู้หญิงดังขึ้น ก้อนเงยหน้าขึ้นดู มันสะดุ้ง ใบหน้าซีดเผือด ตกใจสุดขีด ต่อสิ่งที่ปรากฏ นั่นก็คือผู้หญิงคนหนึ่ง เอาเท้าเกี่ยวคานที่อยู่ชายคาเหนือหน้าต่างเอาไว้ และมีผ้าแถบรัดหน้าอก โชว์สะดือ นุ่งโจงกระเบน มันทิ้งมือเหยียดยาวลงมา พอๆกับเส้นผมยาวนั่น เกลี่ยติดกับรูจมูกของมันที่เงยขึ้น ก้อนเห็นแล้วสั่นไปทั้งตัว พี่เหิม พี่เหิม อะไรของเองวะ เสียงสั่นยังกัดเจ้าเข้า ผี ผี ฉันเห็นผี ก้อนส่งเสียงร้องสั่นๆ ด้วยความกลัวต่อสิ่งที่เห็น หัวใจแทบวาย ทำท่าจะวิ่งจากไป เหิมมองด้วยสายตาไม่พอใจ คิดว่าลูกน้องแกล้ง ทำเป็นกลัวไปอย่างนั้นเอง เอ็งอย่ามาโกหกเลยนะ เอ็งกลัวปู่หาญเห็นนะสิ ก็เลยอ้างไปอย่างนั้นเอง โธ่ มันเรื่องจริงพี่ น่ากลัวมาก พี่ก็เงยหน้าขึ้นดู นั่นไง ตามันถลนออกมา มีน้ำเหลืองย้อยลงมาแล้วพี่ กูไม่เห็นจะมีอะไรเลย เอ๊ะ เมื่อคู่อะไรแวบๆวะ นอกจากไม่เห็นผี ตามที่ลูกน้องบอกแล้ว ยังเห็นว่ามีเงาสีขาวพาดผ่านไปทางด้านหลัง ก้อนมองขึ้นไปที่หลังคาอีกครั้ง ผีผู้หญิงตนเดิมก็ยังคงอยู่ คราวนี้แลบลิ้นออกมายาวกว่าเดิมเสียอีก ก้อนสะดุ้งสุดตัวจนทำอะไรไม่ถูก ทำท่าจะวิ่งหนี เดี๋ยวก่อนไอ้ก้อน มึงจะไปไหนวะ อยู่ทำไมเล่า ให้ผีมารัดคอหรือไงพี่ ไม่เอาด้วยแล้ว ลูกน้องคนสนิทวิ่งพรวดจากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้เหิมยืนเกาหัวแกรกๆด้วยอาการงุนงง แต่ไม่กล้าแอบดูปู่หาญ เดินเลี่ยงออกมา เขาตั้งใจว่าจะไปที่วัด ภายในห้องนอนของปู่หาญ ร่างกำยำยังคงนอนนิ่ง เบื้องบนเปลือยเปล่า ส่วนข้างล่างมีแค่เพียงผ้าขาวพาดทับเอาไว้ตรงสะโพก ชบาสาวผู้ลุ่มหลงในมนต์เสน่ห์ยังคงใช้ฝ่ามือลูบไล้ไปบนผิวเนื้อชายรุ่นปู่ด้วยอารมณ์รัก พี่หาญอย่าเพิ่งหลับ ตื่นขึ้นมา มอบความสุขให้กับชบาอีกสิจ๊ะ พี่ไม่ไหวแล้ว ชบากวนทั้งคืนเลย นาช่วยหน่อย ชบาไม่ไหวแล้ว ความร้อนรุ่มในรถรักที่ถาโถมเข้าใส่ หญิงรุ่นหลานยังไม่หยุดที่จะกระทำตนให้เคลิบเคลิ้มไปกับร่างคนแก่ ริมฝีปากไล่ไปตามผิวเนื้อ แสดงความต้องการในการตัณหาอย่างชัดเจน โดยไม่เห็นว่ามีผีผู้หญิงผมยาว นั่งชันเข่ามองด้วยดวงตาวาวนางสร้อยอย่านะมึง เสียงปู่หาญดังเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากรูปกระจับ ชบาชะงักมือมองด้วยดวงตางุนงง พี่หาญดุชบา แถมยังเรียกสร้อยอีก พี่ดุคนอื่น ไม่ใช่ชบาหรอก ใครกัน พี่หาญมีผู้หญิงอื่นอีกใช่ไหม นอกจากชบา บอกชบามาเดี๋ยวนี้นะ กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาอีก ผีนางสร้อยหัวเราะชอบใจ ยิ้มปากกว้างไปจนถึงหู ถลนตาใส่ชบาที่ยังคงแสดงอาการกระฟัดกระเฟียดด้วยอารมณ์หึง ปู่หาญลุกขึ้นถลึงตาใส่ผีนางสร้อยให้มันออกไปจากห้อง แต่มันยังคงมึนนั่งนิ่งอยู่เช่นเดิม ปู่หาญอยากจะซัดด้วยข้าวสารเสกไล่มันออกไปไกลๆ แกอายที่จะต้องแสดงบทรักให้ผีดู